สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เรื่องเล่าจากร่างกายนะครับ กับผมหมอเอ้วนายแพทย์ชัชพลเกียรติขจรธาดา
สวัสดีค่ะ หมอขวัญนะคะ
ก็วันนี้เนี่ยเรื่องที่จะคุยก็คงเป็นหัวข้อหลักก็เป็นเรื่องว่าทำไมเนี่ยมนุษย์ถึงสร้างวิตามินซีไม่ได้ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็อยากจะมาชวนคุยเรื่องของวิตามินซีกว้างๆกันก่อนสักเล็กน้อย
ค่ะ ก็จริงๆจากตอนที่แล้วเราก็พูดกันไปนิดนึงแล้ว แต่ว่าอยากจะสรุปหน้าที่สำคัญของวิตามินซีนิดนึง จริงๆแล้วทุกวันนี้เราก็อาจจะคุ้นเคยกับวิตามินซีในด้านของความสวยความงาม หรือว่าในแง่ของบางคนพยายามทานวิตามินซีเพราะว่าเชื่อว่าป้องกันไข้หวัดได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าที่ที่สำคัญมากๆเลยของวิตามินซีเนี่ยก็คือการทำงานกับคอลลาเจน ซึ่งตัวคอลลาเจนเนี่ยนะคะก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับกาวที่ยึดเซลล์ต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเป็นผนังหลอดเลือดเราให้มันเหนียวแน่นเลือดไม่ออก แล้วก็คอลลาเจนทำงานได้แข็งแรง ยึดกาวยึดเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยได้มีประสิทธิภาพนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของว่าเวลาขาดวิตามินซีก็จะทำให้เกิดโรคหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าลักกระปิดลักกระเปิด หรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า scurvy นะคะ ซึ่งลักษณะของโรคนี้เลยที่สำคัญเลยก็คือทำให้มีเลือดออกตามที่ต่างๆ เพราะว่าไม่มีวิตามินซีเนี่ยไปช่วยคอลลาเจนตรงนี้ แล้วก็ทำให้กาวตัวนี้มันทำงานไม่ดีเหมือนเดิม Podcast episode นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรา Ocylens Contact Lens รายวัน ตัวเลนส์ทำจากวัสดุ Etafilcon A ค่ะ อ่ะคราวนี้ทำไมเราถึงต้องกินวิตามินซี
โอเค คราวนี้ก็เป็นเรื่องของวิวัฒนาการเนาะ เราจะมาคุยกันว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยคุยทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งว่า รู้ไหมว่าสัตว์จำนวนมากเนี่ยสามารถสร้างวิตามินซีได้เอง เพราะฉะนั้นวิตามินซีเนี่ยไม่ใช่วิตามินสำหรับสัตว์หลายชนิด คำถามคือว่าทำไมร่างกายมนุษย์เนี่ยถึงสร้างวิตามินซีไม่ได้
อืม ทำไมล่ะ
ทีนี้เมื่อเราเอาเอาง่ายๆเลยแค่ใกล้ๆตัวเนี่ยอย่างพวกหมาแมวเนี่ยที่เราให้อาหารเนี่ยสัตว์พวกนี้มันกินเนื้อสัตว์โดยที่ไม่ต้องกินผักผลไม้เลย เสือก็เหมือนกันเนี่ยไหมสัตว์พวกสัตว์กินเนื้อเนี่ยมันไม่ต้องกินผักผลไม้มันก็ไม่ขาดวิตามินซี ทีนี้นอกเหนือจากมนุษย์เนี่ยก็มีลิงไพรเมทหลายชนิดที่ไม่สามารถสร้างวิตามินซีได้ ทีนี้เวลาเรามองอย่างเงี้ยในแง่ของวิวัฒนาการมันจะเหมือนกับสะท้อนให้เห็นว่าเราเนี่ยเสียความสามารถในการสร้างวิตามินซีได้ หมายถึงว่าบรรพบุรุษเนี่ยสร้างได้ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างระหว่างที่วิวัฒนาการมาเรื่อยๆเนี่ยมนุษย์เนี่ยเสียความสามารถนี้ไป
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฟังเรื่องของวิตามินซีแล้วก็หน้าที่ของวิตามินซีเนี่ยมันดูมีความสำคัญขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมวิวัฒนาการเนี่ยมันถึงทำให้ตรงนี้หายไปอะพี่เอว
ใช่ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าโรคสเกอร์วีเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเล็กน้อยๆมันคือโรคที่ทำให้ตายได้ทำให้สูญเสียความสามารถในการส่งต่อพันธุกรรมเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่ลักษณะนี้จะถูกคัดเลือกมาต่อมาเมื่อเราศึกษามีความสามารถในการศึกษาพันธุกรรมเนี่ยเราค้นพบว่ามนุษย์เนี่ยมีตัวยีนตัวพันธุกรรมเนี่ยที่สามารถสร้างวิตามินซีได้เหมือนที่สัตว์อื่นเนี่ยมีแต่ว่ามันมียีนบางส่วนที่จำเป็นในขั้นตอนการสร้างเนี่ยที่มันมีความเสียหายไปยีนตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันในชื่อเล่นว่าเป็นกูโลนะซึ่งมันจะสำคัญในการสร้างเอนไซม์ที่ชื่อว่า L-gluconolactone oxidase ซึ่งมันเป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญ คือชื่อเนี่ยไม่สำคัญหรอก แต่ว่ามันคือเหมือนกับว่าการสร้างวิตามินซีมันเหมือนหลายขั้นตอน เหมือนนึกถึงโรงงานที่ต้องทำขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และขั้นตอนท้ายๆขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้เอนไซม์ตัวนี้ ยีนที่ใช้สร้างเอนไซม์ตัวนี้มันเสียหายไป เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือเราก็จะเหมือนกับเป็นโรงงานที่ยังมีตัวโรงงานอยู่ ยังมีกระบวนการอื่นๆอยู่ แต่เห็นเลยว่ามันมีขั้นตอนหรือว่าเครื่องจักรตัวสุดท้ายเนี่ยมันพังไป และนั่นคือเหตุผลที่เราสร้างวิตามินซีไม่ได้ ทีนี้คำถามที่สำคัญของวิวัฒนาการก็คือว่า อ้าว แล้วบรรพบุรุษเราเนี่ยอยู่ได้ยังไง คำตอบเนี่ยมันค่อนข้างชัดในตัวเองก็คือว่าการที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถมีชีวิตอยู่ได้แม้ว่าจะไม่มีวิตามินซีที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องมีวิตามินซีเนี่ยมากพอ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยอาจจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่หาวิตามินซีกินได้ง่าย จนกระทั่งแม้ว่าจะขาดวิตามินซี คือร่างกายสร้างไม่ได้เนี่ยเราก็ยังได้เพียงพอจากอาหาร ทำให้ไอ้ลักษณะเนี่ยมันถูกคัดเลือกแล้วส่งต่อมาถึงจนถึงเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ แต่มันมีลักษณะที่เสริมอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าในสัตว์อื่นเนี่ยที่สามารถสร้างวิตามินซีได้เนี่ยร่างกายมันจะกินวิตามินซีและดูดซึมวิตามินซีได้ไม่ดี แต่อย่างมนุษย์และไพรเมตอื่นเนี่ยร่างกายเราปรับตัวให้สามารถดูดซึมวิตามินซีจากทางเดินอาหารเนี่ยได้ดีกว่าสัตว์อื่นๆที่สร้างวิตามินซีได้ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นการค้นพบอีกอย่างหนึ่งที่เหมือนกับเสริม เหมือนกับต่อจิ๊กซอว์เข้าด้วยกันแล้วทำให้ภาพใหญ่เนี่ยมันชัดเจนขึ้น ทีนี้เรื่องนี้มันน่าสนใจก็คือให้เห็นว่าไอ้โรคหลายๆโรคในปัจจุบันที่เราเป็นเนี่ยมันคือโรคของสิ่งแวดล้อม หมายความว่าอะไร หมายความว่าแต่เดิมเนี่ยมนุษย์เนี่ยกินอาหารจากธรรมชาติกินผักผลไม้เยอะ เหมือนที่เราคุยใน episode ที่แล้วในโรคสเกอร์วีมันเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์เดินทางเข้าไปในทะเลเดินทางด้วยเรือเนี่ยเป็นเวลาหลายๆเดือน จึงทำให้เกิดโรคนี้ขึ้นมา ถูกไหม มันก็เลยเป็นโรคใหม่ที่เกิดขึ้นมา
เป็นโรคที่เกิดขึ้นมาจากการใช้ชีวิตที่มันผิดไปจากธรรมชาติเดิมจากที่เราเคยเป็น
ใช่
จากเดิมเนี่ยมีผักผลไม้แต่ว่าพอต้องไปแล่นเรือไปอยู่กลางทะเลนานๆเนี่ยก็ทำให้อาหารเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมไม่ได้กินผักผลไม้พวกนี้
ใช่มัน คือเหมือนบรรพบุรุษของมนุษย์เนี่ยอยู่บนบกมาตลอด แล้วอยู่ๆมนุษย์ไปอยู่บนบนทะเลอยู่กลางทะเลได้เป็นเดือนๆเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เออ มันนี่คือเป็นสาเหตุ พูดง่ายๆคือเหมือนจะเป็นเหมือนกรอบความคิดแบบใหม่ ที่เข้าใจโรคที่เราพบมากในปัจจุบัน เช่นโรคเบาหวาน โรคความดันเลือดสูง โรคหัวใจต่างๆ ซึ่งก็เป็นโรคที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเหมือนกัน
คราวนี้ทำให้ขวัญปีใหม่นึกถึงตัวโรคสเคอร์วีเนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยกลับมาพบใหม่มากขึ้น ตอนที่แล้วเนี่ยเราคุยกันว่าสมัยเราเป็นนักศึกษาแพทย์เนอะเราเห็นสเคอร์วีแต่ในตำรา
อืม ไม่เคยเห็นของจริงเลย
แล้วก็คือเอ่อซึ่งจริงๆเราก็เป็นนักศึกษาแพทย์กันมาเรียกว่านานมากแล้ว
ก็เกือบยี่สิบปี
<laughs> หรือว่าเกิน
ยี่สิบปี
แล้วก็รู้ไหมว่าตอนนี้สเคอร์วีเนี่ยจากโรคเดิมที่มันเราเคยเห็นแต่ในตำราเนี่ยมันกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม ไม่ ไม่เคยได้ยินไม่รู้เลย
อันนี้ก็คือหมอเด็กเนี่ยเขาค่อนข้างตื่นตัวกันมากเลย อันนี้จริงๆแล้วก็เป็นโรคที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยกับความนิยมของคนเหมือนกัน อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็พยายามจะแนะนำให้คุณแม่ทุกคนเนี่ยหันมาให้น้ำนมลูกมากขึ้น ก็คือจากเดิมเนี่ยเด็กปริมาณ สัดส่วนของเด็กที่ได้รับนมแม่เนี่ยอาจจะน้อยกว่าปัจจุบันคราวนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยนมแม่เนี่ยเป็นเรื่องที่หมอทุกคนหมอสูหมอเด็กคุณแม่ลูกทุกคนให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นก็จะมีการให้น้ำนมแม่เนี่ยมากขึ้นคราวนี้จริงๆแล้วนมแม่ไม่ได้มีปัญหา ปัญหาก็คือว่าถ้าเด็กเนี่ยทานนมแม่เนี่ยนานเกินไปแล้วไม่ได้ทานอาหารอย่างอื่นด้วยโดยเฉพาะผักผลไม้ที่มีวิตามินซีเนี่ยให้เพียงพอคราวนี้ก็จะมีเคสที่เราได้เห็นกันบ้างประปรายก็คือว่าอาจจะเด็กเนี่ยทานนมแม่ในปริมาณที่เยอะมากเลยตั้งแต่หลังจาก สองสาม ขวบไปแล้วเนี่ยก็ยังดื่มนมแม่เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วไม่รับประทานอาหารอย่างอื่นเลยอันเนี้ยก็ทำให้วิตามินซีไม่เพียงพอแล้วก็ทำให้เกิดอาการของสเกอร์วี
อืมอันนี้จริงๆมันก็น่าสนใจนะเพราะว่าในเวลาที่นักมนุษยวิทยาที่เขาไปศึกษาคนที่ใช้ชีวิตล่าสัตว์หาของป่าเนี่ยคือคือนึกภาพออกไหมว่าคนเนี่ยหากินในป่ามันจะเป็นของที่ธรรมชาติล้วนๆเลยทีนี้ของธรรมชาติมันมีแนวโน้มที่จะมีกากใยเยอะทีนี้เด็กส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีไม่สามารถที่จะกินอาหารที่มีกากใยได้มากคือมนุษย์แต่ไหนแต่ไรก็จะค่อนข้างกินนมแม่ค่อนข้างนานเป็นสภาวะธรรมชาติอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าแล้วพอถึงวัยหนึ่งพอเด็กเนี่ยเริ่มที่จะสามารถพอจะเคี้ยวได้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่แม่เนี่ยเคี้ยวอาหารเคี้ยวจนละเอียดเลยแล้วก็ป้อนซึ่งเขาก็มองกันว่าไอ้วิธีการนี้เป็นการวิธีการส่งต่อแบคทีเรียแบบหนึ่งระหว่าง generation ไปสู่ generation เพราะในสัตว์ต่างๆก็จะมีการป้อนอาหารลูกลักษณะที่แบบจากปากแม่ไปสู่ปากลูกเนี่ยหลายชนิดด้วยกัน
อืม ก็คือปัจจุบันเราอาจจะใช้บดแทนแต่ว่าสมัยก่อนก็คือใช้วิธีดั้งเดิมเลยก็คือเคี้ยวเคี้ยวให้แล้วก็คือส่งต่อ
เคี้ยว ใช่
แล้วก็ได้แบคทีเรียดีด้วยแล้วก็อาจจะได้สารอาหารบางอย่างซึ่งก็อาจจะรวมวิตามินซีด้วยได้คราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วค่ะก็คืออย่างเคสที่เป็นสเกอร์วีเนี่ยจากการที่ไม่ได้รับสารอาหารอื่นเนี่ยก็คือว่าอาจจะได้นมอย่างเดียวแล้วไม่ได้สารอาหารเสริมอย่างอื่นให้เพียงพอ
เออ เด็กอาจจะอิ่มและเด็กอาจจะไม่ยอมกินต่อ
ใช่เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าตรงนี้ก็คิดว่าจริงๆแล้วเป็นประเด็นที่คุณหมอเด็กให้ความสนใจอยู่แล้ว คราวนี้อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือว่านอกจากเรื่องของการขาดแคลนวิตามินแล้วค่ะพอปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าวิตามินซีเนี่ยมันหาได้ง่ายมากเลยไม่ใช่แค่แบบรูปกินธรรมดาแต่ว่าเป็นรูปฉีดด้วยคราวนี้เนี่ยมันมียุคนึงยุคสมัยนึงที่ทุกคนอยากจะแบบขาวแล้วมีออร่าเนี่ยมันก็เป็นกระแสสังคมเนอะแล้วก็มีความเชื่อว่านอกจากโอเคกลูต้าอะไรที่ทุกคนฉีดเนี่ยทุกคนก็จะนิหันมานิยมรับประทานหรือว่าฉีดวิตามินซี high dose อันนี้ปกติเนี่ยวิตามินซีอย่างที่เด็กๆกินเนี่ยหมอเด็กแจกอย่างเงี้ยมันก็จะแค่ประมาณ เต็มที่ห้าสิบ ร้อยมิลลิกรัมอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยวิตามินซีที่เสริมเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ยห้าร้อยหรือว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมแล้วบางคนเนี่ยกินวันหนึ่งเป็นกำๆกินวันหนึ่งสามกรัมสามกรัมห้ากรัมอะไรเงี้ยก็คือเยอะมากๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางที่เนี่ยที่บางสถาบันอะไรเงี้ยที่นิยมฉีดวิตามินซีเข้าเส้นเนี่ยบางทีฉีดถึงห้าสิบกรัมต่อหนึ่งครั้งซึ่งคือมันสูงมากๆคราวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นวิตามินมันก็อาจจะไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายแต่ว่าปัญหาคือว่าเวลาที่ฉีดขนาดสูงๆมากๆเนี่ยมันก็ไปเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดนิ่วในไตได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราผ่านจากยุคสมัยที่มนุษย์เนี่ยพยายามจะแล่นเรือ แล้วก็ขาดวิตามินทำให้เกิดสเกอร์วีเลือดออกเนี่ย จนมาถึงยุคสมัยที่เรามีวิตามินซีมากมาย จนสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือด แล้วก็ไปเสี่ยงทำให้เป็นนิ่วในไตได้เลย
ก็เรามาไกล
แต่เรามาไกลจริง
โอเคก็สำหรับวิตามินซีมีอะไรอีกไหม
ๆ น่าจะไม่มีละ
วันนี้ก็คงสั้นๆเนาะคุยเรื่องวิตามินซีทีนี้จริงๆแล้วการค้นพบวิตามินอื่นๆจริงๆก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน
อืม
ซึ่ง ถ้าสนใจก็คอมเมนต์ได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ในเพจเรื่องเล่าจากร่างกายทั้งใน Facebook ก็ได้ใน Blockdit ก็ได้หรือว่าในกลุ่มชื่อว่าคุยกับหมอเอ้วถ้าชอบเรื่องราวแบบที่เป็นประวัติศาสตร์อย่างนี้นะประวัติศาสตร์การค้นพบประวัติศาสตร์การแพทย์หรือประวัติศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ทางด้านชีววิทยาอะไรอื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่าจริงๆอย่างเช่นอย่างเรื่องวิตามินเนี่ยก็มันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่น่าสนใจในการค้นพบเรื่องของโรคต่างๆหรือว่าจะเป็นเรื่องของการค้นพบยาต่างๆมันก็มีประวัติศาสตร์การแพทย์ที่ผมก็มาน่าสนใจดีถ้าชอบเนี่ยก็บอกได้นะแล้ววันหลังจะหามาเล่าให้ฟัง
ยินดีเลยค่ะ
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงเท่านี้เนาะก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามฟังกันมาจนจบแล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Ocylens นะครับ Contact Lens รายวันทำจากวัสดุ เอตาฟิลคอน เอ ที่สนับสนุนรายการใน episode นี้นะครับ